สวยๆ มาอีกแล้วนะครับ กับเจ้าตัว โคโรล่าครอสนะฮะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Gr Sport นะครับผม คันนี้สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับค่าตัวของเจ้ารถคันนี้นะครับ โอ้ดีไซน์ ที อาร์ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะ กิมมิกนะครับ เรื่องของตัวกระจังหน้านะฮะ ดีไซน์ ที อาร์ นะครับ ไฟหน้าเนี่ยอาจจะเหมือนกับรุ่นทั่วไปนะครับ ที่เป็นแบบเอ่อโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะฮะ สวยมากๆนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะ เซ็นเซอร์รอบคัน ตัวนี้ความปลอดภัยขั้นสุดครับ กล้องมองรอบคันนะครับ ขับรถถอยใครนะที่ไม่ชินกับรถใหญ่นะครับ ก็มีฟังก์ชันนี้ก็ขับสะดวกขึ้นเยอะเลยนะ ระบบ Toyota Sense Presence ด้วยนะครับทนของการชนต่อนอกเลนนะครับ ดูรถกับไมเลนนะฮะได้หนึ่งได้ Cruise Control นะครับ แล้วก็ไฟสูงอัตโนมัติครับ Auto High Beam นะฮะแล้วแบบขอบ สิบแปด นะครับ แต่เป็นดีไซน์ของ จี อาร์ เลยนะนี่ two-tone อย่างนี้เลยนะฮะดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องพันแปดนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมี blind spot monitor ด้วยนะพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นกระจกมองข้างแบบสีดำอย่างนี้ด้วยนะฮะ กุญแจนะครับ smart key นะ push start นะครับผมอย่างด้านหลังดิสเบรกนะครับ ประตูท้ายเนี่ยแบบ kick sensor นะ เป็นประตูไฟฟ้านะพร้อมระบบ jam protection นะฮะ กันหนีบนั่นเองนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้แล้วด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่ต้องติดเพิ่มแล้วนะครับหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ กับค่าตัวเจ้านะครับ โคโรล่าครอส หนึ่งจุดแปด Hybrid จี อาร์ Sport คันนี้นะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยรับเพื่อขับเพลงดาวตัวแบบไร้สายแล้วด้วยนะครับ มีแอร์หลังนะครับ และที่สำคัญครับตัวนี้มี Panoramic Glass นะครับ พร้อมม่านระเบิดไฟฟ้าด้วยนะ โอ้โหสวยมากเลยนะครับ ใครสนใจนะรุ่นนี้สอบถามสมัครเลยนะครับ สวัสดีครับ